เหตุเกิดเช้านี้เองค่ะเพื่อนๆ หันไปเห็นหน้าแอลลี่ทำไมคิ้วแดง มันเป็นเหมือนรอยเกาอักเสบอะค่ะ แต่ว่าไม่เคยเห็นว่าเกาตอนไหนนะคะ ตอนกลางคืนก่อนนอนก็ไม่มีนะ หรือว่าจะเกาตอนที่เราปิดไฟนอนแล้ว ตอนเช้ามาก็ไม่เห็นมีอาการจะคันตรงบริเวณที่แดงเลยนะคะ แต่ก็ยังเห็นกินข้าวได้นะคะ ยังวิ่งเล่นได้อยู่ แสดงว่าอาการก็ยังไม่ได้หนักอะไรนะคะ ก็เลยว่าจะขอดูที่หู ว่าน้องเขาเป็นไรหูหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเคยเจอว่าตอนที่น้องเขาเป็นไรหูกันนะคะ แล้วเขาก็พยายามจะเกานะคะ บริเวณใกล้ๆหูรวมทั้งตัวหัวคิ้วด้วยนะคะ แต่เราพอส่องดูอะค่ะ มันไม่มีอะค่ะ พอส่องเข้าไปดูนะคะ เพื่อนๆ มันไม่มีไรหูสีดำอะค่ะ ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะ ขอดูก็เล่นตัวด้วยค่ะ ไม่อยากให้เราดูนะคะ ลองไปสำรวจตัวอื่นดูบ้างค่ะ ว่าเขามีอาการแบบแอลลี่ไหมนะคะ ไปขอดูที่มิลลี่ มิลลี่เขาก็ไม่มีรอยแดงนะคะเพื่อนๆ ไม่เป็นนะคะ มาดูโซเฟียบ้างนะคะ โซเฟียก็ไม่มีค่ะ รอยแดงแล้วหูก็สะอาดด้วยนะคะ ไม่เป็นเหมือนแอลลี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็ยังร่าเริงดีอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคิ้วเขาจะเป็นรอยแดงเหมือนอักเสบมากนะคะ อาการก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติ เดี๋ยวเราเดินไปดูแฮปปี้อีกคนนึงนะคะ แฮปปี้เธอคิ้วอักเสบเหมือนพี่แอลลี่หรือเปล่า ไม่มีนะคะเพื่อนๆ หูก็สะอาดค่ะ เอ็นดูล่ะ เอ็นดูคิ้วแดงหรือเปล่า ขอดูคิ้วหน่อย ขอดูหูหน่อย ไม่มีไรหูนะคะ เป็นแค่แอลลี่คนเดียว ไปดูคนสุดท้ายค่ะ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ขอดูคิ้วหน่อย เงยหน้ามาหน่อย ไม่มี ไม่เห็นมีเลย คิ้วไม่แดงค่ะ หูก็ไม่มีไรหูค่ะ ไม่แดงค่ะ ไม่มีไรหูเลยค่ะเพื่อนๆ พอดีนึกได้ว่าที่บ้านเรามีสเปรย์นาโนติดบ้านไว้เป็นประจำนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาชุบสำลีแล้วก็ทาบริเวณคิ้วที่แดงนะคะ มันฉีดสเปรย์พ่นตรงบริเวณคิ้วไม่ได้ค่ะ กลัวจะเข้าตานะคะ ก็เลยต้องพ่นใส่สำลีแล้วก็ชุบทาให้เขานะคะ พอมาดูตอนเย็นนะคะ ดูเหมือนว่ารอยแดงมันจะจางลงอะค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ไปหาหมอนะคะ ก็เลยจะเอาสเปรย์นาโนฉีดซ้ำให้เขาอีกทีหนึ่งนะคะ ทาซ้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องฉีดใส่สำลีให้ชุ่มๆอะค่ะ แล้วก็ไปทาบริเวณที่มันแดงๆนะคะ ระวังเข้าตานิดนึงอะค่ะ เดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะคะว่ารอยแดงของเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้น เย็นพรุ่งนี้กลับมาจากทำงานก็ต้องรีบพาไปพบสัตวแพทย์เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้แอลลี่ด้วยค่ะ